ตำกว่าสิได้เนื้อมันเถิงเติบอยู่เด้ ตำให้แหลกๆนวลๆพี่น้องเอ้ยจังสิกินได้ ใส่ผักหอมสีหอมบัวลงไปแล้วพี่น้องบานก็ตำ ใส่กันให้มันเข้ากันเบิ่ง จังสิแล้ว โอ้มาหลายพี่น้องเอ้ยกินเบิดซ้อน มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายหลอนมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วมื้อนี้ได้กบมาสิมาแจ่วกบพี่น้องมื้อนี้ผุนกบตัวบักใหญ่ได้กบมา3ตัวนี่ เขาได้กบมาเลยวันนี้ก็สิเอามาฟักสักก่อนสิเฮ็ดแจ่วพี่น้อง เฮ็ดแจ่วกบสู่พี่น้องกินเด้อมื้อนี้เด้อ มี หลายอย่างแนวสิใส่ใบบักกูดย่าง แล้วก็มีหอมต้นหอมซี่ มีข่า มีไอ้ กระเทียม หัวหอมแดงหมก แจ่วพริกจี นี่แจ่วพริกขัว ใส่ลงไปบัดนี้ เอา จัดการก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฟักสักกันพี่น้องจังตำใส่แจ่วใส่เครื่อง จังสิแซ่บปุ๊บกบตัวใหญ่ ย่านแล้วกระดูกออกอยู่ เพราะว่ามันจังสิฟักง่าย ยามกินจังสิบ่คาคอ จัดการออกสักก่อนพี่น้อง กระดูกมันออกกระดูกมันใหญ่ตัวกบตัวใหญ่หลาย จังสิฟัก กินให้มันละเอียดมันจังบ่คาคอจังยำง่ายตัวเว้ย เอาสีดมันฟัก ให้ได้กินจังสิบ่คาคอตัวเว้ย อ๋อคุณดังแห้งแล้วเนาะบัดนี้ สิได้พี่น้อง ถ้าบ่ละเอียดก็บ่ได้ สิตำบ่ละ ตำให้มันแหลกๆสักก่อนจังสิใส่เครื่องมัน จะกินแซ่บๆแน่ ไปเอาเครื่องใส่ก่อน เอาข่าใส่ตำปัวสิแหลก ข่าใส่สักก่อนกับหอมกระเทียมพี่น้อง กระเทียมขั่วข่าขั่ว ใส่น้ำกันส้มจังตำใส่กัน ใส่พริก จี ใส่เบิดนี่ละ จังเป็นแจ่ว คันบ่เผ็ดก็เอิ้นแจ่วบ่ได้ ผงชูรส บ่ต้องใส่หลายดอกผงชูรส จานหัวโลด นี่ใบบักกูดจีพี่น้อง ตำใส่หอม ตำก็สิได้เนื้อมันเถิงเติบอยู่เด้ ตำให้แหลกๆนวลๆพี่น้องเอ้ยจังสิกินได้ ถ้าตำบ่แหลกก็สิยำบ่ได้ถนัด เฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินบ้านเฮา มันก็จังสิละยากแน่จักหน่อย แล้วเลยพี่น้องบาดนี้ใส่น้ำปลาก่อน ซีมเบิ่งซะก่อนบัดนี้จัง เอาใส่อีกคันบ่พอเอา ตำเบิ่งอีกก่อน โอ้ คุณน่ะเหือ โอ้ครบ3ตัวมันได้หลายพะโล้ไว้เนาะ นะ บักหลายนึงเว้ย ซีมเบิ่งก่อนพี่น้องมาเนี่ย แซ่บเลยเด้ นัวเลยเด้ พอดีแล้ว พอดีแล้วบัดนี้ ใส่ผักหอมสีหอมบัวลงไปแล้วพี่น้องบานตำ ใส่กันให้มันเข้ากันเบิ่ง จังสิแล้ว อันนี้แล้วทั่วพอดีพอดี เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยโยกมาโปวดแท้ โอ้มาหลายแท้พี่น้องเลยกินเบิดพอนี่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้อง ตำแจ่วกบเด้อพี่น้องเด้อเคยกินบ่ครับ เป็นเมนูโอ้ยกไปทั้งถาดเลยดีกว่าพี่น้อง โอ้ผัก
หลาย
บักหลายด้วยไหมเนาะมีอย่างนี้แม่ ดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวลวกดอกกระเจียวสดนะครับแล้วก็มีผักหนอกนะครับ มีหอดบักเหลี่ยมไม้บักเหลี่ยมไม้สุกพี่น้องเผามาแล้วกับดิบน้ำนะครับเด้อแล้วก็มีผักกาดกรอบนี่ผักกาดจอกน้ำเด้ออ้าวเอาแม่ผักแข้งคุณนะผักแข้งก็มีผักแพรวใส่ผักแพรวน้ำ อ่ะข้าวเหนียวห่อนๆหิวเข่าวพี่น้อง
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวล่างย่างเอาได้นี่
เออทั้งลวกทั้งย่างนะกินเลยแม่กินเลยดีกว่า
เชิงบ่ลวกก็
มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับหิวเข่าวมาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆแจ่วทั่วบัวดีนี่มา หิวข้าว มาแตกเหงื่อแตนทั้งห่อนทั้งเอา
หวานดีไปเนี่ย ยุบด้วยเนี่ย ตำแจ่วกบพี่น้อง ยุบเอาเลย
มันเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าพี่น้องเลย
<laughs>
แซ่บคัก สุดยอดคือใบอ่อนเลย มันมาทอด
ตำแจ่วกบ อืม
ใส่น้ำรองพี่น้องเอ้ย คืนบ่ลง บ่มีน้ำสด
ตำแจ่วกบกับซ้ำป่นกบเลยพี่น้อง ป่นกบแห้ง
ป่นกบแห้ง แห้งปิ้ง บ่ได้สดน้ำติเว้ย
ลองเอาเผ็ดเบิ่งนะครับเด้อ สูตรนี่ สูตรง่ายๆเฮา หอมหอม
เมนูง่ายๆ
เมนูง่ายๆแต่ว่าอย่ามองข้ามนะครับแซ่บของแท้นะครับเด้อ
ดอกกระเจียวลวก กับดอกกระเจียวปิ้งต่างกันเว้ย
ไม่เป็นไงตั้งเลยมา
ดอกกระเจียวปิ้งมันหอม อากาศไม่เอาเฮ็ด หน่อย มันจะอยู่
อยู่บ่
งอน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  พ่อใหญ่เราเฮ็ดจูกินตะกี้แซ่บแซ่บแต่ว่าเฮ็ดมีแต่อยากของเรา แจ่วกบ
แซ่บพี่น้องเนาะลองไปเบิ่ง สูตรนี้ละ ลวกมา แซ่บด้วยพี่น้องนะแจ่วกบ สามตัวตัวบักง่ายหนึ่ง ตัวบักหลายหนึ่ง
มันหลายตัวโพด
เฮ็ดหลายตัวบ่ ไอติมมากพี่น้อง
เอาน้ำรองเอา <coughs> แกง แซ่บคัก อื้อหือ
อิ่มหรอ
โอ้ย แซ่บ
ฮะ
แค่มันบ่ได้จำนะ <coughs> มันบ่ได้สดน้ำอะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถามดองก่อน แค้นบ่เป็นท่า แต่ผู้แขวดีธรรมดากินตัวนี้มันแซ่บ แซ่บอีหลีแจ่วกบ ยอมรับอยู่ ถ้ามันบ่ได้สดน้ำมันเลยแซ่บ เอาคัก เอาคักว่าเอาเห็ด
เอาเฮ็ดเนี่ย
เนื้อก็ไหล มันเอาเห็ดมันฝนบ่ตกมันบ่ลง
เอาอิ่มแล้วแม่
หลายไข่หน่อย
เอาอิ่มแล้วพี่น้อง ยายอิ่มแล้วกินบ่ค่อยได้พี่น้องมันบ่มีน้ำสดนะครับเนาะ กะมื้อนี้พี่น้องได้แจ่วกบพี่น้องกับผักสด ผักไอ้ ดอกกระเจียวแล้วก็ผักหนอกผัก หลายอย่างเลยพี่น้องนะครับก็เอาก็ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกะ บ่มีน้ำสดนะครับ มันแข็งกินอะไรแข็งพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อแจ่วกบเฮา เอาก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเบิ่งอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเทศคลิปดีๆนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อเอาวันนี้ผมยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ